สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธมลวรรณ คงชาวนาเลขที่ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมาอธิบาย Mind Mapping เรื่องอิทธิพลของวัฒนธรรมต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ วัฒนธรรมหมายถึงเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นปรับปรุงเพื่อความเจริญงอกงามทางสังคม และเป็นเครื่องชี้ความแตกต่างของมนุษย์และสัตว์ และยังเป็นมรดกทางสังคมอีกด้วย ลักษณะของวัฒนธรรมประกอบไปด้วยวัฒนหนึ่งวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สอง เป็นสิ่งที่สร้างความพึงพอใจ สาม ได้มาจากการเรียนรู้ สี่ เป็นสิ่งที่ใช้ร่วมกัน ห้า มีความเสถียรภาพและมีความเปลี่ยนแปลงได้ ต่อไปเป็นประเภทของวัฒนธรรมนะคะ ประเภทที่หนึ่งวัฒนธรรมด้านวัตถุหรือรูปธรรมก็ยกตัวอย่างเช่น สิ่งของหรือเครื่องประดับ ประเภทที่สองคือวัฒนธรรมที่ไม่ใช่วัตถุหรือนามธรรม เช่น เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นค่ะ ต่อไปบรรทัดฐานนะคะ บรรทัดฐานเป็นสิ่งที่สังคมยึดถือปฏิบัติเป็นมาตรฐานเดียวกัน มาตรฐาน เอ่ย บรรทัดฐานประกอบไปด้วย วิถีชีวิถีชาวบ้าน สอง ธรรมเนียม สาม จารีต และ สี่ กฎหมายนะคะ ต่อไปเป็นความเชื่อค่ะ ความเชื่อหมายถึงความคิดที่เป็นที่ยอมรับนับถือกันแบ่งเป็นสามประเภทนะคะ คือความเชื่อเชิงพรรณนา เป็นความเชื่อที่สามารถหาความจริงได้ ต่อไปเป็นความเชื่อจากการประเมิน เป็นความ เป็นความเชื่อที่คิดอย่างมีเหตุผล ต่อไปอันที่สาม บัญญัติความเชื่อเป็นความเชื่อที่ยึดถือกันมาในเรื่องต่างๆ ต่อไปเป็นภาษาและภาพลักษณ์นะคะ ประกอบไปด้วยภาษามีชนชั้น ภาษามีคำผวน ภาษามีทำนอง ภาษามีความหมายสองด้าน ภาษามีทั้งภาษาปากและภาษาพูดค่ะ ต่อไปเป็นค่านิยมนะคะ ค่านิยมหมายถึงแบบอย่างพฤติกรรมที่ปรารถนาโดยสังคม เห็นว่าสังคมแก่การกระทำน่ายกย่อง จะเป็นจะเป็นความชอบ ความพึงพอใจ ความปรารถนา ต่อไปการวิเคราะห์วัฒนธรรมนะคะ คือปัจเจกนิยมหรือส่วนร่วมนิยม ต่อไปคือหลีกเลี่ยงความไม่แน่นอน สาม ระยะหะระยะแห่งอำนาจ สี่ การให้ความสำคัญกับชายหรือหญิง สุดท้ายนะคะ คือวัฒนธรรมย่อย วัฒนธรรมย่อยก็คือ วัฒนธรรมทางเชื้อชาติและศาสนา วัฒนธรรมทางภูมิภาค วัฒนธรรมย่อยทางอายุ และวัฒนธรรมธรรมย่อยทางอาชีพนะคะ ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ